ก็สวัสดีครับวันนี้ก็จะพา เพื่อนๆนะเดินทาง ไป ราชมงคลตรังนะไปดูสัตว์น้ำนะพอดีกูครับจะไปเที่ยวดูสัตว์น้ำเอาจะเป็นไงเดี๋ยวก็เจอเพื่อนรับชมกันได้เลยนะครับ ก็คือตั้งแต่เปลี่ยนล้อใหม่มาเนี่ยไม่เจ้าชีพจรลงล้อหรือไงวะเนี่ย ให้กูลองล้อใหม่ตลอดเลยอ้าวโอเคนะเดี๋ยวเราจะพูดคุยก่อนไปถึง
เอาไปที่ปฐมป้าน่ะ
อะไรวะ ศูนย์แสดงสัตว์น้ำนะราชมงคลตรัง
คุณป้าด้วยมึง
นะ ตรังกี่โลเอาโชเฟอร์เปิดเน็ตแล้วก็เอามาเสียบดูดิคร่าวๆ
เอามือออกก็ที่รู้
นะเดี๋ยวจะถ่ายสักเล็กน้อย นะเปิดหัวสักเล็กน้อยออกเดินทางตั้งแต่ วันที่เท่าไหร่โชเฟอร์ นี่ขณะนี้เวลา 6:46 น.นั่นนี่กูกลับนอนเลย มัน วันนี้วันที่20เท่าไหร่
หยิบ
วันนี้วันที่26 มีนา 2025นะนี่เราได้เดินทางไปจังหวัดตรัง
แม่เตี้ยไปเตี้ย
นะไปจังหวัดตรังกันเลยทีเดียวเชีย
เตี้ยตรงเตี้ยไป
มาเดี๋ยวผม หารายได้เสริม นะเที่ยวยังไงให้ได้ตังค์
นั่นน่ะที่นั่นน่ะ ที่เป็นสถาน
เดี๋ยว มันกดไปแล้วนะ นี่ข้อดีของ Android Auto หรือว่า Apple CarPlay
มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงเหนือ
นะอนาคตเนี่ยก็อาจจะ
แล้วเลี้ยวซ้าย
ดีกว่านี้นะผมว่าอาจจะดีกว่านี้
เงียบเสียง
ไม่ต้องเลี้ยวไปทางซ้ายนะมันนี่บ้านเฮานะบ้านเฮานะไม่ต้องเลยนะ
เงียบเสียง
GPS จะพากูไปนั่นตลอดเลย
ขับต่อไปอีก 2 กิโลเมตร
บ้านเราไม่ได้แดกหรอก ไม่มีทางที่จะพาผมไปเถียงนาน้อยแน่นอนนะเพราะบ้านเรานะในนครศรีธรรมราชนะครับผม เอาโชเฟอร์ถือเรา10 นาที
ส่งมาข้างล่างหน่อยเลย
ใจเย็นใจเย็นอย่าหัวร้อนโชเฟอร์อย่าหัวร้อน
ไม่ถึง
โชเฟอร์หัวร้อนแต่เช้านะเพราะน้องกุ๊กกักมัน
ไม่ส่งมานะ
ค่อนข้างที่จะดื้อด้าน <laughs> เราต้องทุบมัน นะโอเควันนี้ก็เที่ยวอีกแล้วนะพอดี ก็คือนายหัวใหญ่นะหรือว่าแม่ของเราเนี่ย ก็ได้ทำการเติมน้ำมันเต็มถังแล้วนี่
ไม่ได้แวะบ้านแกออกทางออกมาให้ครับ
ถังอะไร
จากน้ำ
นี่มันก็มาถึงมาละ
มาวันเย็นเลยแวะก็ได้ก็ได้
ไว้เลยอะ ไว้บ้านโชเฟอร์ก่อนโชเฟอร์ก็เที่ยวเหมือนกันนะโชเฟอร์หนุ่มเราไอ้น้องบ่าวเราเนี่ยมันก็ไปเที่ยวตอนนี้มันน่าจะอยู่แถวแถวประจวบแล้วมั้ง
แกบ้านออกมาแล้วเหรอ
นะก็วันหยุดปิดเทอมนะพาเด็กเที่ยวกันได้ นะจริงๆแล้วช่องเราเนี่ยมันต้องเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับสวนเกี่ยวกับแทรกเตอร์สินี่ไปเกี่ยวกับเที่ยวได้ยังไง
เลี้ยวขวาแล้วกลับรถ
นะแต่ก็เป็นว่าก็บันทึกไว้ให้เด็กมันดูนะ
อีก 150 เมตรเลี้ยวซ้าย
ว่าเอ้ยตอนเด็กๆเนี่ยมันเคยไปเที่ยวตรงนั้นมันเคยไปเที่ยวตรงนี้นะ เนี่ยแนะนำถ้าใครแบบ สมัคร YouTube นะสามารถบันทึกแล้วก็
เลี้ยวซ้าย
ถ่ายลงได้เลย นะเราอย่าไปหวังรายได้อะไรมันมากหรอกนะครับ อย่าไปหวังรายได้แล้วนี่มันก็หายากนะ <coughs> YouTube มันก็ถ่ายลงบันทึกไว้ถ้ามีลูกก็ถ่ายบันทึกไว้ว่าลูกโตแล้วให้มันกดไปดูอะไรก็ได้นะมันน่าจะคงอยู่นะ <laughs> ถ้ามันไม่โดนแบบ แบรนด์อะไรแบบนั้นนะแบรนด์นี้ก็คือซุปไก่สกัดไหมโชเฟอร์ <laughs> อารมณ์มันไม่บอจอย รบไรกันนะแม่ลูกคู่นี้ <laughs> ดูนะ ก็คือมันรบกันได้ทั้งวันเลยนะนี่ฟุกกัปจะไปไหนครับวันนี้
จะไปสั่งน้ำ
สัตว์น้ำที่ไหนครับ
ที่ อะไรไปสั่งน้ำบางแสนอ่ะฉันยังไม่ได้ไป
บางแสนไปแล้วลูกโอ้ยจะไปภาคกลางตลอดเลยไปเที่ยวภาคใต้มั่งสิ
แล้ว
ต้องย้ำอีกทีนะช่องผมไม่ใช่ช่องเด็กนะผมไม่มีทาง
อยากไปสั่งน้ำบางแสนอยากไปสั่งน้ำบางแสน
นะ ผู้ปกครองก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะบอกเด็กด้วยนะเราไม่ใช่ช่องเด็กนะ แต่ว่าเราบันทึกไว้ให้ลูกเราดู
พ่อแม่เจ็บเยี่ยว ไม่ออกมาแล้ว
ไปเยี่ยวอีกแล้วเยี่ยวภาษาใต้ก็คือเยี่ยวนะจริงภาษากลางก็คือปัสสาวะ
วัด ใต้เท้าลิ้น วัดใต้เท้าลิ้น
ดูทรงผมมัน ฮาดีนะ
ยอ
ไม่ก็บันทึกไว้อย่าทำอย่าทำลูกไม่เอาอย่าทำเดี๋ยวก็ไม่อยู่กับหมาดำที่บ้านเลยไหม
ไม่อยู่
ไม่อยู่ก็อยู่นิ่งๆเขาจะถ่ายวิดีโอไว้ มันมั่วซะเหลือเกิน นั่นก็คือบันทึกแล้วก็ถ่ายลงไปจะได้ไม่ได้ก็ช่างหัวมันนะก็คือบันทึกไว้ลูกเราดู นะดีนะผมมองว่าดีนะใครมีลูกนะก็ถ่ายตั้งแต่เล็กๆนะ ถ่ายเล็กๆแล้วก็บันทึกไว้นะคุณจะเปิดเป็นช่องเด็กก็ได้นะแต่ YouTube เดี๋ยวนี้ก็ได้ตังค์น้อยแล้วแหละ นะ หรือว่าจะใส่ TikTok ก็ได้นะ ใส่ Facebook ก็ได้นะบันทึกไว้ นะพอเรามันโตเนี่ยมันได้บันทึกว่าเฮ้ยเรื่องราวระหว่างโตเนี่ยมันเป็นยังไง เนี่ยผมก็ทำมาหลายปีแล้ว แม่งผู้ติดตามยังไม่ได้ดึงแสนเลย นะ <coughs> เราไม่ค่อยตั้งใจทำกันแหละนะ อย่าทำเปียก โอเคประมาณนี้นะพูดคุยคร่าวๆก่อนนะครับ ผมเนี่ยจะไปหลายทีแล้วนะไอ้ตรังเนี่ยแต่ว่าไม่มีโอกาสได้ไปสักที นะเพราะจะไปตรังทีไรแล้วมันมีเหตุการณ์ที่ว่านู่นนี่นั่นการหลายเรื่องนะเดี๋ยวก็ไปนู่นไปนี่เดี๋ยวก็แทงปาล์มนะ จริงๆนะเราก็แทงปาล์มมาแหละนะเป็นหลักอาชีพหลักอาชีพรองก็ อะไรก็ ขับรถไถตัดหญ้าให้นายหัวนะนายหัวก็ไม่รู้ นะ แล้วก็ไอ้กุ๊บกับนะเนี่ยทรงผมมันฮาดีนะ สวัสดีครับน้องกุ๊บกับชื่ออะไรครับนี่อยู่อนุบาลไหนแล้วบอกก็ไป
อยู่อนุบาล2
อยู่อนุบาลเราสองโรงเรียนอะไร
โรงเรียนขนม
นี่กล้องอยู่นี่มองกล้องนี่กล้องอยู่ตรงนี้
กล้องตรงนี้ กล้อง
นะ ทีแรกกะว่าจะตื่นตี 5
ถ่ายคลิปวิดีโอ
พอดีก็เอ้ยนอนหลับลืมเลยหลับบายเกิน
หมายเกินไปแล้ว
รู้สึกว่าภาคใต้อากาศน่าจะดีสุดแล้วนะที่ผมไปเที่ยวเนี่ยไม่ว่าอากาศร้อนนะแต่ว่าอากาศ
แต่
หยิบโทรศัพท์มาดูจะดูว่ามีที่ไหนที่เที่ยวบ้าง
มันดี น่าอากาศดี
ไม่ได้เที่ยวบ้างนี่ไอหญิง
ก็คือเขียวชอุ่มนะผมไป
เอาไป
ล่าสุดเนี่ยไปฉะเชิงเทราไปชลบุรีก็เมืองนะก็อะไรกันชลบุรีสมุทรสาครโอ้ร้อนชิบหายนาเกลือร้อนแรงนะ
สุดน่ารัก อุ้ยฉันร้อนเหมือนกันไม่ไหวแล้วเนี่ยพัดลมอยู่แค่นี้อ่ะ
แบบ ร้อนมากแล้วก็รถก็ถ้าอากาศร้อนเนี่ยรถก็กินน้ำมันนะ เป็นธรรมดามันปั่นแอร์ไม่ตัดนะ
อ๋อ ไม่ตัดเลยค่ะ
แต่ว่าก็ MU-X ก็ไปได้นะ 1.9
แต่ว่าจริงจริงเลยบอก
นาย MU-X เนี่ยก็อยู่กับเรามาระยะเวลาก็ประมาณ
ป้าป้า ป้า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 
น้องอย่าดังสิลูก เดี๋ยวถ่ายแล้วเขาว่าตายแล้วว่าเด็กนี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนี่เนี่ยมันอยู่กับหมาดำที่บ้านเลย
ไม่อยู่
มาไอ้กาแฟไปไหนแล้วบอกเขาไป
กาแฟนอนตายไปแล้ว
ล่าเราต้องถ่ายแบบเขาเรียกอะไร vlog รู้ว่าชีวิตประจำวันของน้องกุ๊บกับหรือไง
เจ้าวิก่อนเนี่ยฉันรักแฟที่คลอดลูกมาเสร็จแล้ว แฟก็โตเป็นเหมือนสีขาวขาว
น่า MU-X เรา เอา MU-X เราก็ก้าวเข้าสู่ 70,000 กว่าโลแล้วนะมากกว่าเจ้าดีแม็กตอนเดียวเพื่อนสี่ล้อซะอีกนะไอ้คันนู้นเนี่ยจะ4 ปีแล้ว แม่ง 40,000 โลนะ ไอ้นี่ก็ จะ 80,000 โลแล้วนะถ่ายมันเครื่องล่าสุดยังไม่ได้ถ่ายคลิปให้ผู้ชมได้รับชมเลยนะลืม นะหลายเรื่องเลยแม่งพอมาบ้านหนึ่งยุ่งทุกเรื่องนะแม่งแทงปลาตัดหญ้า อะไรอีกล่ะ หลายเรื่องนะนี่ไม่ใช่เรื่องเดียวนะครับตามภาษาลูกน้องเขาอะไม่ได้เป็นนายหัวเขาสักที เมื่อไหร่จะเป็นนายหัวเขาบ้างฮะอย่า
ทำมันนะคะ
ไม่ถ้ากูเป็นนายหัวกูไม่ตายนะ <laughs> ขนาดเป็น ลูกจ้างก่อน <laughs> ถ้าเป็นนายหัวเองนี่ถ้าเป็นลมเวอร์อีก10 นาทีนั่นเผาหัวไปแล้ว ดูหน้ามันนะนี่อยากดู ยิ้มมั่งนะคิ้วอย่าชนกันเยอะเอาเดี๋ยวกลับกล้องด้วยนะเธอจะทำอะไร แม่งตากล้องจำเป็นวะ มีอะไรมากคลิปนี้พูดคุยก่อนเดินทางไปจังหวัดตรัง นะ ตรังมีดีอะไรคอมเมนต์กันหน่อยสินะส่วนตัวผมคิดว่าไม่ค่อยมีอะไร หน้าภาคใต้เนี่ยไปเที่ยวก็เยอะนะไปหมดแล้วนะเดี๋ยวก็จะพูดคุยสัก10 นาทีกว่าๆนะไม่รู้อ้าวเฮ้ยแล้วมันให้เราไปทางนครเราไปทางเซาเทิร์นนะ
นครเลยถ้าขึ้นไหนเราไปตรังมึงขึ้นที่ไหน
นครนะโอเค ก็คือภาคใต้เที่ยวหมดแล้วนะถ้าวัดสวยๆนะบ้านเราเนี่ยก็น่าจะโดดเด่นสุดนะจังหวัดนครศรีธรรมราชก็คือ วัดไอ้ไข่นะเดี๋ยวนี้มีวัด วัดอะไรนะยางใหญ่นะโดดเด่นอยู่สวยงามไปเที่ยวกันได้ นะอะไรอีกอะ
ได้มา
วัดพระธาตุ นะวัดสุชนนะสุชนก็เริ่มโอเคเริ่มดังแล้วนะคุณ มึงพูด
พูดเองนะมึง
นะ คนที่อยู่ภาคเหนือแต่ชื่อใต้เนี่ยเข้า
อย่าจับแม่เจ็บแขนอยู่นี่อุตส่าห์ถ่ายคลิปไปบ้าง
มายกช่อฟ้าหรือว่ามาอะไรนะ สร้างพระ ดังนะวัดสุชนนะนครเนี่ยเริ่มโอเคอนาคตนะผมมองว่าเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวเกี่ยวกับวัดดังเนี่ยน่าจะมีเยอะ นะแล้วบริการเราจะมีใช่ไหม
อีกไม่นาน
อีกไม่นาน นะแต่ว่าเริ่มดังแล้วเริ่มดังเริ่มโอเค นะ ก็เนี่ยวัดที่ดังๆเนี่ยที่ผมพูดมาก็เยอะ แล้วก็ยังมีอีกหลากหลายวัดนะ เดี๋ยวก็ค่อยทยอยดังเลยนะภาคใต้นะ วัดสวยๆก็เริ่มจะมีแล้วสุราษฎร์นะถ้าสุราษฎร์บ้านเราเมื่อก่อนนะผมอยู่สุราษฎร์นะตอนเด็กๆเนี่ยเกิดที่สุราษฎร์นะอยู่ที่สุราษฎร์เรียนที่สุราษฎร์ธานี
ใช่ไหม
นะ แล้วก็ มาทำสวนที่นคร นะครับ สุราษฎร์วัดสวยอะเจ้าเพื่อ อ๋อ วัดอะไรนะ วัดสมหวัง วัดสมหวังอ่ะ คนไปเยอะนะใครไม่สมหวังลองไปวัดสมหวังดูนะส่วนมากเราจะเที่ยววัด เที่ยวพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ อะไรพวกนี้แหละที่เราไปเที่ยวกัน นะคาเฟ่หลังๆมันเนี่ยคาเฟ่ไม่ค่อยได้ไปนะเพราะโชเฟอร์ ไม่รู้มันไม่ค่อยอยากไปหรือเปล่าหรือว่ามุมสวยๆไม่ค่อยมี นะก็วัดสมหวังนะสุราษฎร์อะไรอ่ะวัดหลวงพ่อพัดนะที่เราไปบ่อยๆวัดอะไรหลวงพ่อพัดนั่นเขาเรียกอะไร
วัด
ไม่พัฒนา
อะไรใหม่พัฒนาราม
วัดใหม่พัฒนารามนะนี่ ในหัวเรานะก็คือคนสุราษฎร์แหละ นะครับ อะไรอย่างวัด พระธาตุชัยยา <laughs> ยังไม่ได้ไปเลย นะเขาว่าศักดิ์สิทธิ์นะแต่เรายังไม่ได้ไปเลยนะกูอยู่สุราษฎร์มาเกือบกี่ปีแล้วอะโชเฟอร์
30ตอน
ไม่ถึงยังไม่ถึง
นี้ 30
เราอยู่ช่วงเรียนไงเกือบ
เอา
20 ปีอะ
20อ่ะ
เกือบ20นะแต่ก็ยังไม่มีโอกาสได้ไปพระธาตุชัยยา
ไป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 
ไม่กูเที่ยวจังหวัดอื่นทั่วหมดแล้วบ้านเองยังไม่ค่อยครบเลยนะ
ไปแล้วแต่เช้า
เดี๋ยวก็มีโอกาสไปนะตอนนี้แม่ยาย
เอาไปงานว่าวพอดีเลย
มีงานว่าวอีกแล้ว <laughs> นี่ด
วันที่หนึ่งู
คุณผู้ชมที่เคารพ
จะไปงาน
มันกล่าวว่าไม่กูทำงานเลย นะ คิดดูมันบอกสวนรกหมดแล้วหนูกินต้นปาล์มตายหาหมดแล้วมึงไม่คิดจะทำอะไรมั่งเหรอพอเราจะทำนะเดี๋ยวมันชวนไปนู่น นั่นในหัวชวนไปตรังไอ้นี่ชวนไปงานว่าวชัยยาโอ้โหกูนี่แบบเหมือนจะแยกร่างได้เลยทีเดียวเชียว
อ๋อปิดคลิปได้แล้วจ้ะ โอเค
นะแต่ก็ชีวิตนะ
10 11 12
12นะอ้าวอีกสักนิดหนึ่งก็ชีวิตนะเราอย่าไป หมกมุ่นมันมากนะอย่าใช้ชีวิตเครียดนะก็ทำงานแล้วก็เที่ยวบ้าง นะ ก็จะทำงานเนี่ยก็รถอีกแบบนึง นะเข้ารถอีกแล้วนี่ถ้า สปอนเซอร์รถเข้าหน้ารอยนะ ทำงานก็ใช้รถอีกแบบนึงเที่ยวใช้ชีวิตก็รถอีกแบบนึงนะเหมือนผมเนี่ยผมเลือกใช้ Isuzu ไอ้ย ไม่ใช่นะเขาไม่ให้นะแต่ก็เป็นว่าไว้ใจได้ Isuzu นะก็ดีนะบริการทั่วระดับประทับใจเข้าศูนย์ไม่แพง นะ บริการหลังการขายดีนะแม่งพันนี้เลยนะอีซูเนี่ยบริการหลังการขายตั้งแต่ผมเคยเข้าโชว์รูมรถมานะ โฆษณาให้กันเลยกันอะไรดีก็บอกว่าดีนะอะไรบอกอะไรไม่ดีเราก็บอกว่าดีเอ้าไม่ใช่
และเอ็นปันเลย
นะแต่เป็นว่าอีซูดีไหมในหัวตั้งแต่ใช้มา
สวัสดี
ก็ดีนะเมื่อก่อนเราไม่ใช่สาวกเขานะ เมื่อก่อนไม่ใช่สาวกแต่ใช้มาก็โอเคนะแน่นอนการขับขี่ไม่ได้ดีเท่าเพื่อนหรอกแต่ว่าไอ้อื่นมันดีนะครับ ศูนย์บริการดีประหยัดน้ำมันดี นะเครื่องยนต์ดีไม่มีปัญหาไม่จุกจิก นะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับเอา แต่ 3 2 1 action กินเลย เอา
ไปกินที่ชน
โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะถ้าชอบคลิปนี้ไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะไม่มีอะไรมากนะพูดคุยก่อนเดินทางไปจังหวัดตรังเดี๋ยวระหว่างทางเราจะถ่ายอะไรเดี๋ยวก็ค่อยว่ากัน นะสำหรับคลิปนี้แล้วเจอกันใหม่นะสำหรับนี้ก็สวัสดีครับผม